วัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับผมมากลับมาอยู่เกมวันพิจารณากันอีกเช่นเคยนะครับวันนี้ผมจะมารีวิวตัวละครอดีตพลเรือเอกคุซันนะครับที่ทุกคนนั้นได้เคยขอผมไว้เมื่อนานๆมาแล้วนะครับก็เพิ่งจะมีโอกาสได้ทำนะครับถึงคิวของเขาสักทีนะฮะเดี๋ยวเราไปนั่งอ่าน trait skill นะครับแล้วก็แวะดูซับดูเหรียญนิดหน่อยเดี๋ยวเราลองไปเล่นกันดูนะครับว่าตัวของคุซันใน patch ปัจจุบันเนี่ยยังเก่งอยู่หรือเปล่านะครับเดี๋ยวขอแวะอ่าน trait skill ก่อนอย่างที่บอกว่าตัวผมยังไม่เคยได้รีวิวตัวนี้เลยนะครับ เยอะไปเนี่ยโอเคไม่เยอะไม่เยอะ <laughs> โอเคมาเดี๋ยวเรามาเริ่มอ่านกันเลยครับผม ความสามารถ trait ที่เขาให้มาตั้งแต่สี่ดาวจะมีทั้งหมด หก ความสามารถนะครับผมเริ่มจากความสามารถแรกก็จะมีเมื่อตัวของศัตรูฝั่งศัตรูนะครับโจมตีใส่คุซันนะจะมีโอกาส สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับที่จะลด damage ที่รับนั้นลงนะครับผม สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับก็จะน้อยกว่าของเอสนะไอโอกาสติด trait นี้นะครับของเอสคลิปที่แล้วจะเป็น สิบห้า เนาะ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ แต่ของคุซันตอนนี้จะเหลือแค่ สิบ นะครับอ่าฮะต่อไปก็เมื่อฝั่งฝั่งศัตรูนะครับโจมตีใส่คุซันนะครับผมจะมีโอกาส ห้าเปอร์เซ็นต์ ที่ทำให้ศัตรูตัวที่ตีใส่คุซันนะฮะติดสถานะน้ำแข็งไปนะครับ ไม่รู้ว่ากี่วิเขาไม่ได้บอกไว้นะครับ แล้วก็ตัวของคุซันจะต้านทานสถานะน้ำแข็งได้นะครับก็เป็นเรื่องปกติอยู่แล้วนะครับ อ่าต่อไปก็เมื่อคุซันทำการกด skill ที่หนึ่งนะครับผมจะเปลี่ยนจากการล้มนะครับเป็นการต้านสถานะโซนเซได้นะครับอ่าฮะประมาณนี้คือตัวของคุซันเวลากดท่าหนึ่งอยู่เนี่ยไม่ล้มแน่นอนนะครับยกเว้นยกเว้นนะยกเว้นโดน knockback นะครับจากกระเด็นนะครับอ่าประมาณนี้ ก็ได้ใช้แน่นอน skill หนึ่งถ้าไม่โดน knockback นะประมาณนี้ครับผมแล้วก็ยังคงอยู่ใน trait สี่ดาวนะครับก็จะมีอ่าเมื่อตัวของคุซันทำการโจมตีศัตรูที่ยืนอยู่ในอาณาเขตของธงศัตรูนะครับอ่าฮะจะ increase damage เพิ่มให้ สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ อ่า trait นี้ก็เหมือนสายหมัดทั่วไปนะครับในยุคใหม่ๆนะครับ แล้วก็ตัวของคุซันครับผมที่โดดเด่นเลยคือมีเลือดเหลือหนึ่งมาตั้งแต่สี่ดาวเลยนะครับแม่งโคตรดีนะทุกคนแม่งโคตรดีไม่ได้ตายง่ายๆนะครับตัวนี้จะคล้ายๆของลูฟี่รอนะเลือดเหลือหนึ่งของเขานะครับ เลือดของเขาต้องมากกว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะแล้วก็จะต้องโดนโจมตี รุนแรงเกินนะครับเกิน ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของ max พี เขานะครับเนี่ยแบบว่าเลือดเต็มโดนแบบเปี้ยงเดียวแบบแรงมากๆแบบโดน damage แสนหนึ่งล้านหนึ่งก็ไม่ตายเพราะเริ่มจะเหลือหนึ่งนะครับโคตรดีครับ passive นี้นะแต่จะไปแพ้พวกไฟนะครับพวกไฟพวกอ่าไฟท่วมอะไรอย่างงี้นะพวกพิษนะครับผมแหมมันจะเผาต่อเนื่องไงเลือดเหลือหนึ่งตรงนั้นก็จะไม่ได้ใช้นะครับ ต่อไปก็จะเป็น trait ที่สองนะครับ trait ที่สองนี้จะได้มาหลังจากที่เรา up level แปดสิบนะครับปลด limit break ห้าดาวไปแล้วนะจะได้เพิ่มมาอีกสอง trait นะครับก็จะมี อ่าเมื่อตัวของคูซันตัวของคูซันเองนะครับทำการโจมตีศัตรูที่ติดสถานะน้ำแข็งอยู่นะครับจะ increase damage ให้ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็จะรีเลือดให้ ห้าเปอร์เซ็นต์ ต่อฮิตด้วยนะครับโอ้โหดีมากๆเลยนะครับ passive นี้คือโอ้เดี๋ยวนะ มันไม่ได้มีแค่เลือดหรือหนึ่งมันจะมีรีเลือดด้วยดีกว่าเออสุดยอดเป็นตัวอีกตัวหนึ่งนะครับที่น่าสนใจมากๆนะก็ไม่ได้ต่างจากเอเลยครับตัวนี้น่าจะเก่งพอๆกันเลยมั้งนี่ เลือดเหลือหนึ่งก็มีรีเลือดก็มีนะครับ damage ก็แรงโอ้สุดยอด อีก trait หนึ่งก็เมื่อตัวของคุซันนะครับล้มนอนอยู่กับพื้นนะครับล้มแบบธรรมชาตินะครับไม่ได้โดน knockback นะอ่ามันจะรี cooldown ท่าหนึ่งให้ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ ประมาณนี้ฮะ trait คร่าวๆของคุซันนะครับ โดยรวมแล้วผมก็มองว่าเป็นสายมัดที่โอเคนะ อ่ะก็ไม่ได้ตายง่ายๆนะครับตัวนี้มีรีเลือดให้ด้วย damage ก็แรงครับ buff damage จาก trait เนี่ยประมาณ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะ อ่ะต่อไปมาดูที่ skill กันดีกว่าครับผม skill team boost ก็จะเป็นการ boost attack นะครับเวลา boost ติดนะครับก็ทำให้เพื่อนร่วมทีมกับเราเนี่ยตีแรงขึ้นนะครับ พื้นฐานของไซมัดอยู่แล้วเนาะ ต่อไปไปดูที่ skill หนึ่งกันดีกว่าครับผม skill หนึ่งเป็นท่าไอเอนะครับท่านี้ก็ทุกคนน่าจะได้เห็นกันบ่อยนะครับท่านี้เวลาคุซันกดนะครับท่านี้จะ ค่อยๆนะครับค่อยๆแช่แข็งศัตรูที่อยู่ในบริเวณรอบๆระยะน่าจะระยะใกล้นะไม่ได้ไกลมากนะครับจะมีค่อยๆมี damage ขึ้นมาทีละสี่สิบ สี่สิบ สี่สิบไปเรื่อยๆจน skill หมดนะครับ อ่าฮะ ซึ่งถ้าเกิดศัตรูมาโดนท่าแข็งของเราอ่ะมันจะติดสถานะ แข็งนะครับน้ำแข็งเนี่ยไปเวลาห้าวินะครับติด ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับอ่า ประมาณนี้ฮะท่านี้ชาร์จได้นะครับอ่าฮะประมาณนี้ถ้าเกิดเราชาร์จเต็มแล้วปล่อย ปล่อยน้ำแข็งไปเนี่ยมันจะมี damage ได้สูงสุดถึงเจ็ดร้อยยี่สิบเก้า damage นี่คือ base นะครับอ่าฮะแต่ถ้าเกิดไม่ได้ชาร์จแบบกดปุ๊บแล้วปล่อยเลยเนี่ย damage มันจะอยู่ที่ห้าร้อยยี่สิบแปดนะครับเดี๋ยวต้องไปดูในเกมอีกทีนึงว่า skill มันเป็นยังไงนะครับท่านี้ cooldown อยู่ที่สามสิบสามวินาทีนะครับท่านี้เป็นท่าไฮไลท์ของคูซันเลยก็ว่าได้นะครับเออแต่ว่าถ้าเกิดเข้าไปใช้ในกลางวงดีเนี่ยแบบตายหมดเลยนะเว้ยทำเล่นเลยมันแรงมากเลยนะท่านี้อย่าลืมว่าเรามี trait boost damage ได้ถึง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับ ต่อไปก็เป็น skill ที่สองนะครับผมเป็นท่าปล่อยนกน้ำแข็งออกไปนะครับผมจะสร้าง damage อยู่ที่ห้าร้อยหกสิบหก damage นะครับทำให้ศัตรูติดสถานะน้ำแข็งเนี่ย เป็นเวลาห้าวินะครับติด ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับท่านี้จะ cooldown อยู่ที่ยี่สิบสามวินาทีนะครับอ่าตัวของคูซันนี่ผมว่าได้ใช้ไอ trait บวก damage ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ แน่ๆแน่นอนเลยอะถ้ามีสอง skill นะครับเพราะว่าสอง skill เนี่ยเขาติดสถานะน้ำแข็งแน่ๆ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยดูดิ นะแต่ติดแค่ห้าวินะครับอ่าอันนี้ก็ขึ้นอยู่กับท่านผู้ชมนะครับว่าเวลาเขาติดน้ำแข็งไปแล้วท่านผู้ชมจะทำอะไรต่อนะครับ อ่าขึ้นอยู่กับคนเล่นเลยนะนะครับผมประมาณนี้ trait กับ skill คร่าวๆเนาะ ต่อไปมาดูที่เหรียญกันดีกว่าครับผมเหรียญของคูซันที่ควรใช้ก็ควรจะใส่ให้ตรงสายนะครับ สำหรับผมแล้ว ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ไม่พอ ไม่พอแน่นอน burst ไม่ตายหรอก meta ปัจจุบันนี้แม่งตัวลด damage เยอะแยะนะครับไม่น่า burst ตายฮะก็ผมจะแนะนำเป็นเหรียญลูฟี่นะครับตรงสายที่สุดแล้วก็แรงที่สุดเลยนะครับ หาง่ายสุดจะเป็นเหรียญลูฟี่นี้นะครับ อ่าฮะ บวก damage จาก trait เอ้ยจาก tag ไม่ใช่ trait จาก tag นะครับประมาณ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับแต่ถ้าอยากได้แรงกว่านั้นอีกแล้วก็ดีกว่านั้นอีกจะเป็นเส้นเหรียญนี้อ่าเมื่อกี้กดผิดเส้นเหรียญนี้นะครับบวก damage เพิ่มสูงสุด สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ อ่ะแล้วถ้าไม่มีเหรียญนี้ล่ะมีอีกไหมพี่เออมีอีกครับผมมีอีกมีอีกผมมีอีกผมไปหามาเว้ยเออนี่เป็นเหรียญสามโบอานะครับผม ถ้าใครมีสามตัวละครนี้ก็ลองไปหาทำดูได้นะครับผมบวก อ่า damage เนี่ยก็ สามสิบเปอร์เซ็นต์ เท่าเหรียญเซตลูฟี่อันนี้เลยครับไอ้ลูฟี่เรียกอะไรนะ สามฟี่เดสอ่ะเออบวก damage เท่ากันนะครับแต่ว่าไอ้ดึงธงได้เลือดจะไม่ได้นะจะเป็นลด cooldown skill ที่หนึ่งแทนแล้วก็ ท่าหนึ่ง จาก tag เนี่ยก็จะหายไปนิดหน่อยนะครับแต่ว่าก็มีตรงนี้มาแทนนะครับก็ลองไปปรับใช้กันดูได้แล้วแต่คุณผู้ชมนะว่าท่านผู้ชมเนี่ยสะดวกใช้เหรียญไหนนะครับอ่าฮะ แต่คลิปนี้ผมจะใช้เหรียญนี้นะไอเหรียญสามฟรีเดสนะครับอือ ก็ถนัดสุดครับ Sup ในคลิปนี้ผมจะใช้เป็น sup เขียวล้วนนะครับอ่าฮะผมจะไม่เอา knockback ไปนะผมได้บทเรียนจากคลิปที่แล้วนะว่า knockback มันไม่ได้ใช้มันคนละประโยชน์นะครับผมจะติดไปแค่ tag New World นะครับแล้วก็จะเน้นเปอร์เซ็นต์พอคุซันเวลยังน้อยอยู่นะครับเราจะใช้ หนึ่งร้อยห้าสิบหกเปอร์เซ็นต์ ไปลุยกันเลยนะฮะในวันนี้นะครับผมโอเคครับของคร่าวๆที่ผมจะใช้มานี้แล้วก็ test skill ก็ได้รู้กันแล้วนะครับเดี๋ยวเราไปลองดูใน rank กันดีกว่าครับว่าตัวของคุซันเนี่ยบทบาทในการเล่นของเขาจะประมาณไหนนะครับผมไป let's go มาครับผมจะพูดถึงเรียบร้อยครับตอนแรกเราอยู่กันที่ด่านหมู่เกาะซัมบันดี้ตอนเย็นนะครับอ่าฮะแล้วก็เหมือนจะมี bot ด้วยนะครับ bot ฝั่งละสองตัวเลยนะแต่ไม่เป็นไรครับผมขอลองก่อนผมขอตอนนี้ผมขอ test skill ก่อนครับเอามาให้ทุกคนได้ดูด้วยว่า skill ของคุซันมันจะเป็นแบบไหนนะเผื่อใครยังไม่เคยเห็นไงอ่า ท่าสองก็ปล่อยนกระยะไกลนะครับผมท่าหนึ่งก็ค่อยๆแช่ศัตรูระยะใกล้ damage เบาๆเบาๆเบาๆไปก่อนพอชาร์จเต็มมันก็จะแรงมากๆนะครับผม base เขาอยู่ที่เจ็ดร้อยยี่สิบเก้าเลยเนาะถ้าไม่ได้ชาร์จท่าหนึ่งก็จะอยู่ที่ประมาณห้าร้อยนิดๆนะครับ ท่าสองนี่ก็ห้าร้อยอยู่แล้วนะครับไม่ว่าจะมันมันชาร์จไม่ได้เนี่ยเออท่าสองมันไม่ได้ชาร์จนะครับ กดปล่อยระยะไกลเลือดคูซัน sup ร้อยหกเอ้ยร้อยห้าสิบหกนะครับตั้งต้นมาที่หมื่นแปดนะครับ กับการใส่เหรียญ buff damage มานะ เฮ้ยผมเป็นคนขึ้นไปข้างบนนะเนี่ยจริงๆเวรละ ไม่ ไม่เป็นไรครับผมลงข้างล่างก็ได้ ผมเดินมาหล่อยเขาดีกว่าผมดูก่อนว่าฝั่งนี้ใครดึง เป็นโรเจอร์โอเค โรเจอร์ไม่รู้ติดสถานะแค่หรือเปล่านะครับ จะบอกว่าติดสถานะมากน้อยแค่ไหนเอออะไรวะเนี่ย เออผมรอผมจะรอแช่ ให้เขาติดสถานะ อุ้ยเดี๋ยวนะ โอเคไม่เป็นไร พลาดครับเมื่อกี้เดี๋ยวเราก็ได้ครับเนี่ยเวลาเราแช่เราจะได้ damage เพิ่มแล้วก็รีเลือดคืน กดชาร์จให้เต็มแล้วก็ก็โป๊กเฮกซอนมันก็จะแรงแบบนี้มันก็จะแรงแบบนี้เข้าใจเปล่า <laughs> ผมแช่โรเจอร์ไม่ได้ครับเมื่อกี้โซโลเขามาช่วยนะ ไม่เป็นไร โอ้ยเจ็บ สมัย <laughs> ไม่เห็นเจ็บเลย ผมหนีก่อนเดี๋ยวนะ โดนไหมอู้หมอนี่ใช้ได้นะครับเนี่ย เอ้าติดแข็งจากเราไปโอ้โหสิบห้าเปอร์เซ็นต์ทำงานครับผมเอาละครับปาสี่ห้าเปอร์เซ็นต์ทำงานกูซานแจ้แล้วครับผมในธงฝั่งตรงข้ามด้วย damage เท่าไหร่แล้วโป๊กเฮกซัวไปหนึ่งทีโคตรแรง ตรงเงื่อนไขทุกอย่างนะครับผมติดแข็งแล้วก็อยู่ธงฝั่งตรงข้ามเองด้วยนะครับยืนอยู่ธงตัวเองก็โดนไปดิน้องๆเฮ้ยเออนึกว่าจะตีใส่ผมนะเอาบูติดครับอย่างงี้โหจอจอเอาดอไปแล้วก็จอจอสองหมื่นแปดติดครีจอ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 อู้เรียบร้อยครับอย่างงี้น่าจะ จี จี แล้วไหมฮะ ห้าศูนย์เลยมินี่เกมไวไหมนี่ นะเราได้เห็น skill ข้างของคุซันแล้วนะครับตาแรกเรามา warm มันก่อนครับผมยังไม่เคยเล่นในตัวนี้ขอ warm ก่อนขอ warm ก่อนนะ โรเจอร์น่าจะปาใส่ผมนะรีบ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  โอเค เฮ้ยไม่เป็นไรผมไม่เป็นไรครับแช่แช่อุ้ย combo กับเพื่อน เฮ้ยได้ไหมเนี่ยเอาติดแข็งทันไหมเนี่ยไม่ทันนะห้าศูนย์ก่อน <laughs> จบเร็วไปหน่อย what the fuck มาครับผมตอนที่สองเราอยู่กันที่ด่านบาราติเอสเตทตอนเช้านะครับ อ่ารอบนี้เหลือบอทอยู่แค่ตัวเดียวแล้วครับ <laughs> อะไรวะมาเจอห้องคนหน่อยก็ไม่ได้เกมไม่เป็นไรครับอย่างน้อยก็คนฝั่งละสามนะ เมื่อกี้บอทสองไงรอบนี้เหลือหนึ่งแล้วพอตามท้ายก็ไม่มีเลยอะไรอย่างงี้ป่ะ <laughs> The fuck โอเคสำหรับตัวคู่สั้นผมว่าใครที่แบบ เป็นพวกประเภทกล้าเล่นน่ะผมแนะนำนะตัวเนี้ยถ้าเข้าแบบกล้าเล่นเข้าแบบแบบไปเล่นวงในอย่างเงี้ยแล้ว skill หนึ่งโดนหลายๆตัวเนี่ยผมบอกเลยน่าจะ เกมน่าจะนำยาวๆนะครับเออเดี๋ยวผมลองลองลองดูแล้วกันลองดูเลยผมก็ไม่ค่อยมั่นใจเหมือนกันแต่แต่แต่จะลองดูครับดูที่จะไหวไหม เพราะว่าตัวมันเข้าไปกรณีพลาดจริงๆมันก็ตายยากครับเพราะว่าโดน skill แรงๆมันยังมีเลือดเหลือหนึ่งไงทุกคนแล้วก็มันถ้าเกิดมันทำท่าหนึ่งโดนหลายๆตัวได้เนี่ยมันก็น่าจะได้เลือดคืนมาเยอะครับ อ่ะฮะ คือถ้าโดนมากกว่าสองตัวขึ้นไปได้ได้ได้เกินครึ่งหลอดแน่นอนครับ skill หนึ่งมันหลายฮิตมากแต่มันไม่ค่อยมันมันมันไม่ได้บอกนะครับท่าหนึ่งมันไม่ได้บอกว่ามันทั้งหมดกี่ฮิตเนี่ยมันสามารถชาร์จได้ไง หรือผมจะต้องมานั่งนับอีกเดี๋ยวว่าท่าหนึ่งมันกี่ฮิตเนี่ย คงไม่ต้องหรอกมั้งผมว่า <laughs> อ่าเอาทำไมห้องเฮ้ยเออ รอนานแล้ว what the fuck โอเค สีฟ้าตัวเดียวเองส่วนใหญ่เป็นสายวิ่งหมดเลยด้วยนะครับ น่าจะมาตรงกลางกันไวมากเดี๋ยวเรารีบเลยเรารีบขึ้นไปตรงกลางก่อนเลยฮะ เราจะเป็นแบบคนที่กล้าเล่น เฮ้ยแม่งหลบไอ้เจ้าโอ้โหหมื่นเจ็ดทีเดียว ทีเดียวแบบ one shot โอเคดีนะผมไม่กดท่าหนึ่ง อ่ะดึงตรงนี้ ทีนี้คือบืนมาแล้ว หลังสองว่ะเพื่อนไหวไหม ไหวไหม อ่ะลงโปร skill ไปดูดู นี่โดนด้วยเอ้ยติดสถานะติดสถานะ เฮ้ย อ๋อโอเคโอเคถ้าเกิดโดนสถานะอื่นมันก็หยุดได้เหมือนกันนะครับท่านี้ท่าหนึ่งเนี่ย มันแค่บอกว่าไม่ล้มไม่เฉยนะครับ โดน stun ก็น่าจะโดนขัดได้นะครับท่าหนึ่งโอ้โดนขัดได้หลายอย่างอยู่เนี่ย ผมคิดว่ามันจะแบบ กันได้ไม่มันกันไม่ได้ เดี๋ยวรอรอเขาดึงให้เสร็จเอ้ยเพื่อนกันเอาว่ะมาว่ะ ปั๊บอ้าว <laughs> มันล้มอยู่ เว้ยเลย เว้ยเลย โอเคสวยเพื่อน เนี่ยตายอย่างเงี้ยตายแน่นอนมาแล้วไปโดนปูโดนปูแช่แช่แล้วก็โปกเฮกโซ่เอ้ย อ๋อไม่ใช่ไม่ใช่ผมนึกว่าฆ่าสองคนในบ้าน่าจะฝีมือเพื่อนผมนะอีกคนหนึ่ง เยี่ยมเห็นว่าเลือดแม่งมีเลือดให้ใช้ตลอดมันไม่ได้รีสามเปอร์เซ็นต์ไงมันรีห้าเปอร์เซ็นต์ต่อฮิตเนี่ยครับ แม่งโคตรสุดยอดทุกคนผมบอกเลยตัวเนี้ย แต่ว่าถ้าไปเล่นแรงจริงนี่น่าจะอยู่ในระดับที่เล่นยากครับผมเพราะตัวเองเก่งนะตอนนี้นะมันจะเป็นสีแดงอย่างอาคาอินุครับ ดี พี เอส เขาไปดิสโลก็ใช้ได้ครับเอ้ยโดนไหมเนี่ยไม่โดนนะ เอ้ยไม่ไม่เข้า อืม แช่ แช่แล้วก็ลาดช็อตอ้าวไม่ได้โดนเพื่อนลาดอีกทีนึง <laughs> เนอะอุ้ยตอนนี้น่าจะ easy ครับผมเพื่อแบบแบบว่าเพื่อนเพื่อนแบกนะ ผมต้องแช่ให้โดนวะ อุ้ยเขากันเก่งจังวะ แช่เฮ้ยโดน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  เฮ้ย <laughs> ไม่ทันสวยแล้ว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  เลือดผมเลือดเลือดผมมันน้อยกว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ไปแล้วนะครับตอนนี้เลือดเหลือหนึ่งไม่มีแล้วนะ โรเจอร์ฆ่ามัน โรเจอร์ฆ่ามัน ผมฝากโรเจอร์ดีกว่าผมไปกันหลังก่อนไม่มีคนกันหลังเลยแต่บูจะมานะครับ เขียนลงมาแล้วผมรอ last shot ไง รอ last shot ไงแล้วโป้งเข้าไปไม่โดนแฮะเฮ้ยแต่ว่าเพื่อนฆ่าได้อู้สวยสวยสวย ข้างหลังโอ้โหมันโก้แม่งดูจัดมาแล้วได้ข่าวว่าดูงั้นเหรอเพื่อน เฮ้ยเรียบร้อย แช่อืมไอหมอนี่มีฟื้นชีพไหมได้เลือดคืนได้เลือดคืนเรื่อยๆได้เลือดคืนได้เลือดคืนเก้าร้อยได้เลือดคืนทีละเก้าร้อย แล้วก็จอดจอไงแล้วก็จอดจอไงซัดเต็มคอรอเต็มแข้งเข้าไปดึงธงให้ทันเร็วๆเออเรียบร้อย จอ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 มันโก้ฟื้นชีพมาก็ไม่รอดนะครับ <laughs> เอาไม่ได้เอ็ม no มาครับผมตาสุดท้ายวนกลับมาอยู่ที่หมู่เกาะซัมมันดี้ตอนเย็นนะครับอาฮ่าเป็นไงและอย่างที่ผมพูดเป๊ะนะครับ <laughs> ตาแรกบอทสองตาที่สองบอทหนึ่งตาสุดท้ายไม่มีเลยเว้ยปะโธ่แม่งแม่นอย่างกระจับวางนะครับ โอเค <coughs> อ่าสำหรับใครที่อยากจะเอาตัวนี้ไปสู้กับโรเจอร์หรืออาไคนุนะครับผมลองเอาไปเล่นดูแล้วนะตัวนี้ผมลองเอาไปสู้ดูนะครับโรเจอร์เนี่ยสู้ได้สู้ได้ในกรณีที่เราสามารถจับตายเขาได้ครับแบบว่าเราสามารถทำสถานะน้ำแข็งใส่เขาได้นะครับเราฆ่าโรเจอร์ได้แน่นอนนะครับ แบบท่าสองโดนเงี้ยแล้วก็ท่าหนึ่งซ้ำๆๆๆให้มันตายไปนะครับน่าจะตายนะถ้าของเท่ากันเนี่ยน่าน่าจะตายครับผมคิดว่า แต่ถ้าเกิดไปสู้กับอาไคนุเนี่ยค่อนข้างยากครับผม ก็ต้องจุกเก่งๆนะต้องหลบเก่งๆก่อนนะครับ มาทำสถานะใส่ยากเพราะว่าตัวมันมี block damage สามฮิตแรกนะครับเออ เราจะไปท่าสองให้มันโดนก็ไม่ได้ครับเพราะว่าพวกเล่นเป็นนี่ก็มันก็ เรียกว่าไงมันก็กดท่าสองอยู่แล้วมันเอามันเอาการ damage มาแล้วมาไล่ต่อยเราตายอยู่ครับเราเป็นสีเขียวด้วยนะ สู้กับอาไคนู่นเนี่ยยากแต่สู้กับโรเจอร์เนี่ยพอมีสิทธิ์อยู่ครับแหม ประมาณนี้ครับประมาณนี้ผมลองไปเล่นดูแล้วนะเออ อ่ะยังไงดีวัยรุ่น ในธงฝั่งตรงข้ามนะครับธงฝั่งตรงข้ามเดี๋ยวกราฟเขาลุยมาเลยว่าผมถอยกันเนี่ย น่าจะต้องมีระยะสักหน่อยครับตัวนี้ ปุ๊บตีหลอกกันแน่ เรียบร้อยคามูซาริ โยซามูไรมีใครอยู่นี้ไหมเนี่ยไม่มีนะ โอเค แช่เรียบร้อยครับ รอโซโลมันปาดมันจะเข้าแน่เลยโซโลอะ ผมยังไม่รีบกด skill โซโลมันจะเข้าเห็นไหม โอเคได้แล้วฮะ โอ้โห ผมไม่มี skill ที่จะหลบเขาแฮะแต่เราน่าจะหยุดโซโลได้นะครับเพราะว่าเราเป็นแข็งเราไม่ใช่ stun นะตัวของการ stun นะครับ ไล่เลยครับถึงอยู่แล้ว ไม่ถึงก็อย่างนี้ไงล่ะโอ้โหวันนี้ใช้ได้ครับ แช่ต่อยได้ปะโอ้โหพอดี combo สองหมัดป่ะนี่ <coughs> ดูมันโอ้โหหมอนี่ perfect dodge ใช้ได้เลยนะนี่ เดี๋ยวเราบูทมาฮะไม่ต้องรีบไม่ต้องรีบผมว่าผมขึ้นไปไล่โซโลเลยดีกว่าครับโซโลนี่ cooldown skill น่าจะมาเดี๋ยวมันมาฆ่าเพื่อนผมแน่เลย ผมไปเดินไล่มันเลยดีกว่า ข้างบนก็นัวๆด้วยนะครับ บนมัน สองสองคนนะนี่ไงได้แล้วเนี่ย เฮ้ยเจ้ามันเดินหลบ อะไร เรียบร้อย ตายซะ ฉีเน่โป้งเฮกซัว บอกเลยว่าฉีเน่ คิซารุมาเองโอฉีเน่โอฉีเน่ อย่างเงี้ยเป้านิ่งก็แช่แล้วก็เพื่อน combo โอ้โหเป๊ะทุกอย่างอยู่ในการคำนวณเฮ้ยฆ่ามันเพื่อนใช่ไหมแล้วเฮ้ยมันหยุดก่อนมันหยุดก่อน แย่แล้วแย่แล้วเพื่อนมันเห็นทางผลไม้แต่เราเห็นก่อนไงเราแบบเฉียบกว่าไงเราเฉียบกว่า แล้วก็ last shot นี่นะเฉียบกว่าเฉียบกว่า <laughs> โอเคแล้วก็เดินไปทำ damage ต่อนะครับตรงนี้น่าจะมี fight ยิ่งใหญ่ กราฟว่าไง โป้งเฮกซอนหัวแตกหัวแตกเฮกซอนอะไรหัวแตกเอ้ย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 รีบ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  อ้าวมันไม่อยู่ตรงนี้ป่ะ <laughs> skill ว้าวเฮ้ย โอเคได้อีกหนึ่งครับผมรอห้าสองแป๊บ เฮ้ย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  อ่าเรียบร้อยเรียบร้อยโป้งเอ็กซ์เรียบร้อยเรียบร้อยไอ้น้อง ทำไรเหรอโอ้ทำไรเหรอ <laughs> เสียงเป็นไรเสียงเป็นไร เห็นไหมตัวมันมีรีเลือดนะครับเห็นไหมเลือดมันมากกว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ตลอดแน่นอนคือเราในหนึ่งในหนึ่งรอบที่เราเอาคูซันลงมาเราได้ใช้ passive เลือดหนึ่งแน่นอนนะครับเพราะว่าตัวมันมี มันมีรีเลือดนะครับมันไม่รีสามมันรีห้านะครับมันรีห้าเปอร์เซ็นต์ มันสุดยอดมากนะครับ แต่ก็ขึ้นอยู่กับคนเล่นนะครับว่าจะทำทำสถานะน้ำแข็งใส่ฝั่งตรงข้ามได้ดีแค่ไหนก็ต้องหาจังหวะเอานะครับ ตอนนี้ฆ่ามันมากพอเป็นคนแล้วฆ่ามันมากพอเราจับจับจับจังหวะเขาได้ไง โอเคครับก็วันนี้ครับสำหรับตัวของอดีตพลเรือเอกคุซันนะครับกับความแข็งแกร่งที่เราได้เห็นนะครับไม่ว่าจะมานานขนาดไหนตัวนี้มานานมากเลยครับแต่ก็ยังแข็งแกร่งอยู่ครับด้วย trade ที่เขาทำมาได้ดีนะครับตรงกับสายตัวละครนะครับเป็นสายหมัดก็มี damage มาให้ถึง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ มีรีเลือดมีเลือดเหลือหนึ่งนะครับโอ้โหบอกเลยว่าครบทุกอย่างขอรับ item แป๊บ ขอรับ item แป๊บโอเค <coughs> มีหลายอย่างมากนะครับขอแค่ใส่เหรียญตรงสายให้เขาครับผมว่าเหรียญลูฟี่ที่ดีที่สุดน่าจะเป็นอีกเหรียญหนึ่งมากกว่าเพราะคูซันเราจะเน้นเน้นระยะนิดนึงถ้าไปเล่นใน rank จริงๆนะตัวมันน่าจะต้องเน้นระยะในการใช้ท่าสองนิดนึงครับตัวเหรียญนี้ก็ตอบโจทย์ดีนะครับหรือถ้าใครคิดว่า อยากได้ damage แบบสุดๆในการเข้า fight แต่ละรอบก็เป็นเหรียญนี้ไปเลยครับผมอ่าเหรียญนี้มันมันดูมันมันสุดกว่าเรื่อง damage นะครับ สามสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยได้ครบนะครับตัวนี้นะ ก็มีจาก trade ห้าสิบเหรียญลูฟี่ไอ้สามฟรีเดสอีกอีกเท่าไหร่นะสามสิบก็แปดสิบนะครับบวกกับไอ้ damage ที่เราใส่ตรงนี้เพิ่มเติมอีกนะครับอ่าว่าเราจะใส่ไปเท่าไหร่นะครับก็จะแรงสุดๆเลยเน้นแรงไปเลยครับตัวนี้ไม่ต้องเน้นอึดนะครับเพราะว่ามันมีเลือดเหลือหนึ่งแล้วก็มีเลือดมาให้ตลอดเวลามีรีเลือดให้ตลอดเวลาอยู่แล้วนะครับประมาณนี้ฮะสำหรับตัวของคูซันนะครับผม ก็คลิปหน้า ผมยังไม่แน่ใจว่าจะทำเป็นตัวของ โมเลียหมัดฟ้าก่อน หรือจะทำสโมเกอร์แชมเบิลก่อนนะครับ อันนี้จะให้ท่านผู้ชมคอมเมนต์เลือกกันเอานะว่าอยากดูอันไหนก่อนนะครับอ่าฮะ ก็ลองเลือกดูได้ครับท่านผู้ชมอยากดูตัวไหนก่อนก็สามารถคอมเมนต์ได้ผมจะเอาจากเสียงข้างมากนะครับอืมครูซันโชว์ก่อนจบหนึ่งที <laughs> โอเคครับก็ลองเลือกดูนะว่าจะดูสโมเกอร์แชมเบิลก่อนหรือจะดูโมเลียหมัดฟ้าก่อนนะครับคอมเมนต์ได้เลยนะครับเดี๋ยวผมจะเอาจากที่เยอะที่สุดมาทำก่อนนะครับโอเคไปแล้วครับผมเจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับ